สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจะทุกคนทุกท่านจะที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าวันศุกร์วันที่ 4 เดือน 10จ้าเดือนตุลาคม 2567จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์มื้อนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะ ส่วนแนวทางของเราเจอกันอีกทีคือวันจันทร์จะสำหรับลาวพัฒนาจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 4จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผล ของวันที่ 2 วันพุธกันก่อนจ้า สำหรับลาวพัฒนาวันพุธวันที่ 2 ให้ไปที่เด่น 3 4 วิ่งลูดจะสำหรับชุดเด่น สำหรับผลจ้า 6 ตัวคือ 5 9 0 4 8 9สำหรับลาง 6 ตัวนี่คือ59เนาะสำหรับเลขลางนี่คืออย่างที่เอสจอยเคยอธิบายไปนอกจากโพสสรุปให้2แบบละค่ะนอกจากบอกพี่น้อง FC แต่ละพื้นที่ก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะจ้ะมีทั้งล่างชุด6ตัวแล้วก็มีทั้งล่างชุด4ตัวแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละพื้นที่เนาะจ้ะบ่ว่ากันเนาะ สำหรับล่างชุด6ตัวของเราคือ59จะ59ผ่านไป มี49มา59สำหรับ2ตัวล่างสุด4ตัวของเราจะทั่วไปคือ04 04โอ้โหมาเลขต่ำเลยเนาะต่ำดิ่งเลยเนาะจะ0แอดจอยจับให้ พลาดไปจ้าจับให้เลขสูงเนาะสำหรับสุดเด่นของเราจะ4 5 4 6 4 7 4 8เข้ามา0440สำหรับสุดเด่นจากเขาเด่น4วิ่งรูด4จ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดฐานนำ4ไปวิ่งไปรูดถ่ายยิบจับ4ไปวิ่งไปรูดได้ล่าง0440จ้า สำหรับ3ตัวบน489 2ตัวบนคือ89อันนี้พลาดไปจ้า ชุดกันของเราก็มี14ล่างชุด4ตัวเข้ามา04โอ้โหถือว่านิดเดียวอีกเนาะ สำหรับสุด3ตัวกับพลาดไปจ้า อันนี้คือผลลาวพัฒนาของวันพุธที่ผ่านมาจากวันที่30แนวทางของเราเข้าล่าง28เน้นๆเลยเนาะวันที่2วันพุธนี่คือเข้าเด่น4วิ่งรูด4จ้าสำหรับวันที่4เมื่อนี้เดือน10จะตามกันต่อลุ้นกันต่อแนวทางของเราสีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับสายหุ้นจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะหุ้นนี่ก็อีกหุ้นห้างเสงหุ้นดาวโจนส์จ้าลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์แนวทางฮานอยนี่คือเจอกันทุกวันเนาะแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า สำหรับมื้อนี้ลุ้นกันต่อกับลาวพัฒนาจ้า สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ให้ไปที่เด่นชุดเด่นจ้า2 9วิ่งลูดกัน4สำหรับลาวพัฒนาของแอดจอยนี่คือลงให้2สูตรนะจ๊ะมีสูตรเม็ดเดียวจ้า และก็สูตรนี่คือสูตรเดิมสูตรหลักเลยเนาะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่คือเด่นตัวเดียววิ่งตัวเดียวลูดตัวเดียวฟันไปตัวเดียวจะถามมักถ้าชอบกะนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งเราจะลงให้2สูตรเพื่อนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันจ้ะแต่ว่าสูตรเม็ดเดียวนี่ ค่อนข้าง วัดใจนิดหนึ่งเราจะบอกให้เด่นวิ่งรูดแค่ตัวเดียว สำหรับเด่น2วิ่งรูด2จะจับคู่2 4 2 5 2 6 2 7 2 8เด่น9วิ่งรูด9จ้า90 91คู่เด่น92 93 94สำหรับกันจ้ากันแอดจอยให้4มี3คู่จ้าสำหรับชุดกัน อย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยเด้อจ้าบางเทื่อบางครั้งกะชุดกันปังจ้า46 47 48พอชุดกันก็คือเป็น เลขเด่นของแอดจอยอีกตัวคือกันจ้าแต่ว่าจับให้แค่3คู่อยู่ในชุดกันสำหรับชุด3ตัวบนจ้า924 924คือคู่เด่น ชุดเด่นแล้วก็กัน252 490 394 394อยู่มุมสุดท้ายเห็นอยู่เนาะ สำหรับตัวเน้นจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจะลาวพัฒนาคืนนี้แอดจอยเน้นตัวใดเนาะสำหรับสูตร3ตัวขอเน้นไปที่924กับ252กันจ้า46 47 48เน้นไปที่48เด่น9วิ่งรูด9เน้นไปที่94 92 2จ้า25 28สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดจอยมือนี้แนวทางกัดตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมือนี้ฝากไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดจะผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง สุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสวยๆหล่อๆกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า